สาธุ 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 ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ตามเวลาในประเทศสกอตแลนด์นะ พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาจากขอบฟ้าแล้ว น้ำทะเลก็ลดเนาะ ตอนนี้น้ำลง เรากำลังเดินทางขึ้น เหนือสุดของเกาะอังกฤษ ก็คือไปสกอตแลนด์ ก็จะวิ่งเลาะชายทะเลไปเรื่อยๆนะ เราก็เดินทางโดยรถไฟ ใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงครึ่ง ก็จะถึงจุดหมาย ก็เห็นไกลๆก็เป็นเมฆเนาะ น้ำทะเลก็ คลื่นลมแรงวันนี้ เราก็วิ่งเลาะ ชายทะเลไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้านาฬิกา ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเนาะ ตามเวลาในประเทศ สกอตแลนด์ เราก็กำลังอยู่บนรถไฟ ก็ให้ทุกท่านได้ชม วิวทิวทัศน์ ข้างทางก่อนนะ โอ้ เราเจอหมู่บ้านนะ สงสัยจะจอด รถไฟจะจอดเข้าหมู่บ้านแล้ว ที่นี่ก็มีริมทะเล บ้านเรือนเขาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบ้านชั้นเดียว ต้นไม้เยอะ ต้นไม้ก็เริ่มใบเหลืองแล้ว เตรียมร่วงแล้ว
We are now approaching Brora. Please mind the gap when alighting from this train.
โอ้ มี ลำน้ำลงสู่ทะเล เดี๋ยวเราก็จะถึง จุดหมายปลายทางประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง โดยประมาณนะ ก็ขอให้ คณะศรัทธานักบุญของเราทุกทุกท่าน เจริญด้วยสุขภาพแข็งแรง เจริญด้วยทรัพย์สมบัติ เจริญด้วยพระสัทธรรมยิ่งยิ่งขึ้นเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ